สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับรวมถึงทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่นะครับ20นะครับธันวาคม 2566 เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆก็ตัวเด่นนั้นหลุดอีกแล้วมาแค่เลขตารางนะครับมาแค่เลขตารางเราเน้นไปที่14นะครับเขาออก24นะครับผลที่ออกเนาะ60 90 24นะครับ60เลขล่างชุด6ตัวนะครับ90เลขล่างชุด4ตัว3ตัว024นะครับพี่ๆนะครับ16ก็ให้นะครับ16ก็ให้ออก60นะครับ14เนาะออก24นะครับผม ในงวดที่แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะก็ของเรานะเข้าไปที่24นะครับก็คือเลขตารางนะครับ มาแค่เลขตารางเนาะถ้าเกิดใครจับวินที่เลขตารางก็เข้าไปที่24นะครับผม สำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมทุกครั้งขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเอ้ยเสี่ยงโชคนะครับโอ้ยโชคนะครับ เสี่ยงโชคนะครับเนาะนะครับไปที่ใต้คลิปนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆช่วงขอนะครับขอประกาศนะครับขอประกาศให้พี่ๆได้รับฟังนิดหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่รู้อะไรก็คือถ้าเกิดใครเป็น พี่ๆสมาชิกในกลุ่มแนวทางผมเนาะนะครับเป็นกลุ่มเก่านะครับย้ำเป็นกลุ่มเก่ากลุ่มที่ตั้งแต่เริ่มต้นที่มีผู้ติดตาม480 กว่าท่านนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ผมโดนนะครับโดนแฮ็กกลุ่มโดนยึดกลุ่มนะครับเนาะก็คือในตอนนี้ พี่ๆสมาชิกน่าจะเหลืออยู่ประมาณ200กว่าท่านนะครับจาก480ก็คือตอนนี้เริ่มทยอยออกมาแล้วถ้าเกิดท่านใดนะครับที่เป็นสมาชิกเก่ายังอยู่ในกลุ่มนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาได้ฟังในคลิปนี้เนาะก็รีบออกมานะครับพี่ๆรีบออกมาจากกลุ่มนะครับในกลุ่มนั้นนะครับที่เห็นเป็นไลน์ผมหรือว่าไลน์ แอดออนเนาะสาวออนเนาะไม่ใช่ตัวจริงนะครับไม่ใช่ตัวจริงก็คือเขาปลอมทั้งไลน์นะครับแล้วก็แนวทางเราก็มาก๊อปเอาในกลุ่มใหม่ผมเปิดกลุ่มใหม่ตอนนี้เกือบ300ท่านแล้วนะครับเขาก็แฝงตัวเข้ามาอีกนะครับพี่ๆแฝงตัวเข้ามาอีกนะครับเนาะก็ เก่งมากเลยนะครับเก่งมากเลยนะครับของเรานี่กว่าจะทำกลุ่มได้นะครับกว่าจะชวนพี่ๆสมาชิกเข้ากลุ่มได้นี่ก็ลำบากนะครับเนาะกว่าจะก่อตั้งขึ้นมาได้ตั้ง400นะครับของเขาแค่วันเดียวนะครับที่เขาเอากลุ่มเราไปนะครับเนาะก็ฝากเตือนพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเนาะอาจจะยังไม่รู้กันหรือยังไงก็รีบออกมานะครับเพราะว่า หลายท่านที่อยู่ตรงนั้นก็อาจจะแค่เขาเรียกว่าดูเหตุการณ์เฉยๆนะครับพี่เนาะก็ยังไม่ออกมาเพราะว่าพี่ๆ FC ที่ ที่เป็นหูเป็นตาผมก็หลายท่านอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะก็ส่งข้อมูลมาให้ผมตลอดเนาะตอนนี้นะครับก็ฝากเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับท่านใดที่อยู่ในกลุ่มแนวทางบ่าวหลองนะครับเนาะตอนนี้นะครับโดนยึดกลุ่มนะครับเนาะจากมิจฉาชีพนะครับเนาะก็ตอนนี้ถ้าเป็นไลน์ผมในกลุ่มเก่าก็คือไม่ใช่ตัวจริงนะครับพี่น้องไม่ใช่ตัวจริงเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันที่ 20 ดีกว่านะครับพี่น้องวันที่ 20 วันพุธนะครับ ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆ วันนี้นะครับผมวันพุธตรงกับวันพระด้วยนะครับพี่ๆ เนาะตรงกับวันพระด้วยระวังระวังนะครับเบิ้ลหามเนาะวันพระนี่ถามว่ามีส่วนก็มีส่วนนะครับ เบิ้ลหาม ผมให้ไปที่เลข 9 นะครับ เลข 4 เลข 0 เลข 1 เลข 5 เลข 2 นะครับพี่ๆ501924 นะครับสำหรับเลขตารางในงวดนี้ มาดูตัวประกบคู่จับคู่นะครับก็จะมีในที่ 91 92 05 นะครับ 05 นะครับผมแล้วก็ 40 นะครับ 45 ครับผม 51 นะครับ เนาะ91 92 05 40 45 51 นะครับ สลับตัวประกบคู่นะครับผม มาดูนะครับมาดูในตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นนะครับผมจะเน้นให้3คู่นะครับพี่ๆก็จะมีในที่ 05 นะครับ 05 แล้วก็ 91 นะครับผม 51 นะครับ 910551 นะครับพี่ๆ เนาะ สำหรับในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ เลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับ ที่ผมคิดคำนวณได้ก็จะมีที่เลข 9 นะครับ เลข 9 นะครับผม กับเลข 4 นะครับ 9 กับ 4 นะครับพี่ๆ ท่านใดที่ไม่ชอบประกบคู่ให้เนาะ จับวินที่เลขตารางได้เลยนะครับ จับวินที่เลขตารางได้เลย มาดูเลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวของเราก็จะมีในที่ 051 905 นะครับ 491 นะครับผม นี่เลยเนาะ นะครับ เลขชุด 3 ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ส่วนนะครับเม็ดเดียวในงวดนี้นะครับ ให้ไปที่เลข 9 นะครับ ขอให้ 9 มาเนาะ วันนี้วันพระนะครับ ขอให้ 9 มานะครับผม นี่เลย ขอให้ 9 มานะครับ สำหรับนะครับผมแนวทางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ท่านใดที่ชอบเลขเบิ้ลนะครับ ก็ระวังนะครับ เบิ้ลนี่ไม่แน่เพราะว่าวันพระนะครับผม วันพระไม่แน่นะครับพี่ๆ สำหรับนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ เม็ดเดียวให้ไปที่ 49 นะครับ เนาะ ท่านใดที่ทุนน้อยนะครับ 49 นะครับเนาะ เม็ดเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับ ลาวพัฒนาเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆ ในงวดนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ ท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งนะครับ กับการกดไลค์กดแชร์นะครับ ผิดพลาดยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ